สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าตำนานของท่านท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นมหาเทพแห่งความมั่งคั่งและคุ้มครองพยันตรายให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังครับ ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกูเวนเนี่ยเป็นเทพหรือยักษ์ ที่ปรากฏอยู่ทั้งในศาสนาพุทธและพราหมณ์ มีผู้นิยมกราบไหว้บูชามากที่สุดองค์หนึ่ง ตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนากล่าวไว้ในพระสูตรที่ชื่อว่าอาตานาติยะ ว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจาตุมหาราชผู้ครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ทรงอิทธิฤทธิ์อานุภาพมาก เป็นโลกบาลอยู่ทางทิศเหนือ มียักษ์เป็นบริวาร ท้าวเวสสุวรรณนั้นยังมีอีกหลายชื่อเช่นธนบดีหมายถึงผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ธเนศวรหมายถึงเป็นผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ ชื่ออื่นๆก็มีอิชวสุ หมายถึงความมั่งมีได้ตามใจ ชื่อยักษ์ราชอันหมายถึงเจ้าแห่งยักษ์หรือมยุราชหมายถึงผู้เป็นเจ้าแห่งกินนอน หรือรากสเสนหมายถึงผู้เป็นใหญ่ในพวกรากสด ส่วนในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เรียกท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวกุเรปันหรือว่าท้าวกุเวนเป็นต้น ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล ผู้เป็นเทวดาที่คุ้มครองดูแลรักษาสุขทุกข์ของ มนุษย์โลกไว้ทั้งสี่ทิศ และทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่มนุษย์โลกทั้งหลาย สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิการักษาพื้นที่ทางทิศเหนือ ซึ่งมีอสูรรากสดและพูดผีปีศาจเป็นบริวาร โดยอาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่มหาศาลมาก ท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ซึ่งประกอบไปด้วยพระอินทร์หรือท้าวทัตตรส ซึ่งปกครองทางด้านทิศตะวันออกพระยมหรือว่าท้าววิรุณหกปกครองโลกทางด้านทิศใต้ และพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก นะ เรามาพูดถึงด้านทิศตะวันออกก่อน ทิศตะวันออกนี้เป็นที่อยู่ของท้าวทัตตรสหรือว่าพระอินทร์ มีรูปกายสูงโปร่งแล้วก็สูงกว่าทุกๆองค์ในสี่ท้าวจตุโลกบาล มีผิวกายสีเขียวมือซ้ายถือพิณมือขวาดีดพิณ มีพวกคนทันเป็นบริวารคนทันนี้เป็นเทวดาพวกหนึ่ง ซึ่งมีความถนัดในการดนตรีศิลปะระบำรำฟ้อน แล้วก็ชำนาญในการขับกล่อมเพลง เมื่อใดที่เทวดาทั้งหลายชุมนุมกันเพื่อความรื่นเริงสนุกสนาน เมื่อนั้นพวกคนทันก็จะไปทำหน้าที่ขับกล่อมเพลง แล้วก็ระบำรำฟ้อนเพื่อความสำราญของเหล่าเทวดา ด้านทิศใต้เป็นที่อยู่ของท้าววิรุฬหกหรือว่าพระยม รูปกายสีขาว รูปร่างสมส่วนงดงาม มีใบหน้าแดง มือซ้ายมีงูเลื้อยพัน ฝ่ามือจับคองูไว้ มือขวาถือพระขัน มีมงกุฎประดับด้วยรูปนาค มีพวกอสูรเป็นบริวาร นอกจากนี้พระองค์ยังมีบริวารเรียกว่าเหล่ายมทูตทำหน้าที่ไปเก็บดวงวิญญาณต่างๆให้พระองค์อีกทีหนึ่ง ซึ่งเราชาวโลกจะเรียกท่านว่าท่านพญามัจจุราชนั่นเอง นอกจากนี้องค์พญายมราชยังมีบริวารที่ทำหน้าที่บันทึกความดีความชั่วของมนุษย์เรียกว่าสุวรรณและสุวรรณ ต่อไปด้านทิศตะวันตกเป็นที่อยู่ของพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์ มีรูปกายสีขาวรูปร่างอ้วนใหญ่เหมือนกระพร้อมใส่ข้าว ท้องป่องพุงใหญ่คอสั้นหัวโตฟันขาวเขี้ยวงงออกมาจากปาก มีริมฝีปากนูนๆตาใหญ่มากขาสั้นกำยำล่ำสัน มือซ้ายถือธนู ทรงอาภรณ์สีแดงเลือด มีพวกนาคเป็นบริวารนาคนี้เป็นพวกกายทิพย์พวกหนึ่งมีฤทธิ์เดชมาก เพราะเพียงแค่ พิษของนาคถูกต้องบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็สามารถตัดเอาผิวหนังของบุคคลนั้น แล้วก็ทำให้ถึงแก่ความตายได้ในพริบตา พวกนาครู้จักเนรมิตตนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเทวดาเพื่อท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆตามอัธยาศัยอย่างสุขสำราญ ต่อไปด้านทิศเหนือเป็นที่อยู่ของท้าวเวสสุวรรณ เป็นยักษ์สามขามีฟัน8ซี่มี4กรพระวรากายสีขาว สวมอาภรณ์งดงามมีมงกุฎเป็นน้ำเต้าทรงอยู่บนพระเศียร แต่มีรูปกายพิการร่างกายกำยำล่ำสันดูแข็งแรงรูปร่างสมส่วน มือขวาถือกระบองยาวมีพวกยักษ์เป็นบริวาร ยักษ์นี่เป็นพวกกายทิพย์พวกหนึ่งมีสันดานแตกต่างกัน บางตนก็มีสันดานดีประกอบด้วยศีลธรรม บางตนก็มีสันดานร้ายจิตใจเต็มไปด้วยโทสะโมหะ เป็นอันธพาลที่มีใจกล้าหาญดุดัน องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาสมบัติของเทวโลก ทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์และภูตผีปีศาจทั้งปวง ในคัมภีร์เทวภูมิกล่าวไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปี รับพรจากพระอิศวรพระพรหมให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวย นอกจากนี้หน้าที่ของท่านยังมีมากมายเช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นต้น ในคัมภีร์โบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวน เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูรนี่เอง คนโบราณจึงมักจะทำรูปท้าวเวสสุวรรณแขวนไว้เหนือเปลเด็กอ่อน เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้มารบกวนเด็กได้ แล้วก็นิยมทำผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณรวมทั้งสลักรูปท้าวเวสสุวรรณไว้ที่มีดหมอของสัปเหร่อ เพื่อกำราบวิญญาณ เนื่องจากสมัยก่อนเวลาเผาศพเวลายกขึ้นกองฟอนแล้วใส่ไฟเผา พอร้อนเข้าเส้นเอ็นของศพก็จะยึดถึงขนาดศพลุกขึ้นนั่ง ทำให้เป็นที่ตกอกตกใจสัปเหร่อก็ลงต้องใช้มีดกรีดตามเส้นเอ็นซะก่อนก่อนที่จะยกขึ้นเผา ศพก็จะไม่กระดุกกระดิก จึงเกิดเป็นความเชื่อขึ้นว่ามีดหมอซึ่งสลักรูปท้าวเวสสุวรรณ สามารถปราบผีได้ แล้วก็ยังมีผู้พกพารูปท้าวเวสสุวรรณหรือว่าทำเป็นเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันภัยจากวิญญาณอีกด้วย รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะเห็นภาพท้าวเวสสุวรรณในรูปลักษณ์ของยักษ์ยืนถือกระบองยาว หรือว่าไม้เท้าขนาดใหญ่อยู่ระหว่างขา เหมือนมีขาสามขา เนื่องจากท้าวกุเวรมีรูปร่างพิการจึงเป็นเหตุให้พระพรหมตั้งชื่อให้ว่าท้าวกุเวร แต่ในวรรณคดีหลายฉบับรวมทั้งตำราโบราณได้กล่าวตรงกันว่า อันที่จริงแล้ว ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ที่มีผิวกายและพัสตราภรณ์สีเหลืองทองจิตใจดีงาม และอุทิศตนเพื่อพิทักษ์รักษาพุทธสถานและพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ยังมีรูปเคารพของท่านในรูปของผู้ชายนั่งในท่ามหาราชลีลา มีลักษณะอันโดดเด่นก็คือพุงพลุ้ยอีกด้วย วัดวาอารามต่างๆหรือว่าด้านหน้าถ้ำนี่มักจะมีรูปปั้นยักษ์หนึ่งหรือว่าสองตน ยืนถือกระบองค้ำพื้นเฝ้าหน้าประตูโบสถ์หรือวิหารที่เก็บของมีค่า โบราณวัตถุของทางวัด ซึ่งถ้าหากยักษ์ที่ยืนปกปักรักษาอยู่มีตนเดียวนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าเป็นสองตนก็จะเป็นบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณซึ่งมาคอยทำหน้าที่ปกปักรักษาแล้วก็ดูแลบริเวณวัด นอกจากท้าวเวสสุวรรณจะมีหน้าที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านยังมีหน้าที่จดความดี ของคนทางทิศเหนือไปจารึก แล้วก็ประกาศให้เทพยดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้รับรู้อีกด้วย นอกจากนี้ตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาได้ระบุว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าบัญชีพระการใหญ่ ที่บันทึกความดีของมนุษย์แต่ละคน โดยเมื่อถึงวันอุโบสถหรือวันพระขึ้นหรือแรม8ค่ำ15ค่ำ ท้าวเวสสุวรรณและท้าวจตุโลกบาลท่านอื่นจะลงมาตรวจโลกมนุษย์อยู่เสมอ โดยจะถือแผ่นทองและดินสอมาด้วย และจะเที่ยวเดินดูไปทุกแห่งทั่วถิ่นฐานบ้านเมืองใหญ่น้อยทั้งหลายในโลกมนุษย์ ถ้าใครทำบุญทำความดีก็จะเขียนชื่อและการกระทำลงบนแผ่นทองคำ แล้วนำแผ่นทองไปให้ปัญจสิขรเทวบุตร ซึ่งจะนำไปให้พระมาตุลีอีกต่อหนึ่ง พระมาตุลีจึงนำไปทูลถวายแด่พระอินทร์ ถ้าบัญชีในแผ่นทองมีมาก เทวดาทั้งหลายก็จะแซ่ซ้องสาธุการด้วยความยินดี ที่มนุษย์จะได้ขึ้นสวรรค์มาก แต่ถ้าหากมนุษย์ใดทำความชั่วก็จะจดชื่อส่งบัญชีให้พญายมราช เพื่อให้นายนิรบาลทั้งหลายจะได้ ทำให้ต้องรับกรรม ตามโทสานุโทษแก่สัตว์นรกเหล่านั้นต่อไป ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงอดีตชาติของท้าวกูเวนเอาไว้ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายเล่ม3ภาค2ว่าในสมัยที่โลกยังว่างจากพระพุทธศาสนายังไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนั้น มีพราหมณ์ผู้หนึ่งนามว่ากูเวนเป็นคนใจดีมีเมตตากรุณาประกอบอาชีพสุจริต ด้วยการทำไร่อ้อยแล้วก็นำต้นอ้อยมาตัดใส่ลงไปหีบในหีบยนต์เพื่อบีบน้ำอ้อยขายเลี้ยงชีวิต ต่อมากิจการได้เจริญขึ้นจนเป็นเจ้าของหีบยนต์สำหรับบีบน้ำอ้อยถึง7เครื่อง จึงสร้างที่พักสำหรับคนเดินทางและได้บริจาคน้ำอ้อยจากหีบยนต์เครื่องหนึ่งซึ่งมีปริมาณน้ำอ้อยมากกว่าหีบยนต์เครื่องอื่นให้เป็นทานแก่คนเดินผ่านไปผ่านมาจนตลอดอายุไข ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่บริจาคน้ำอ้อยให้เป็นทานนั้น ทำให้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีนามว่ากุเวนเทพบุตร ต่อมาจึงได้รับการเทวาภิเษกเป็นผู้ปกครองดูแลพระนครสวรรค์ชั้นที่หนึ่งด้านทิศเหนือ จึงได้พระนามว่าท้าวเวสสุวรรณ ตามหลักฐานในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนายืนยันว่าท้าวเวสสุวรรณ ผู้ซึ่งเป็นเทวราชพระองค์นี้ ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เมื่อครั้งที่จุลสุภัททปริพาชก เกิดความสงสัยในความเป็นมาแห่งองค์พระพุทธเจ้า ท่านท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เองที่ได้เสด็จไปร่วมต้อนรับด้วย แล้วก็ยังเป็นประจักษ์พยานเรื่องพระมหาโมคคัลลานะใช้เท้าจิกพื้นวิมานของพระอินทร์ จนเกิดการสั่นสะเทือนไปทั้งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นที่สองอันเป็นการเตือนสติพระอินทร์อีกด้วย แล้วก็มีความเชื่อในฤทธานุภาพอันทรงฤทธิ์ของท่านตามฎีกามาลัยเทวสูตรพระสุตตันตปิฎก ว่าคทาวุธของท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นยอดศาสตราวุธมีอานุภาพสามารถทำลายโลกใบนี้ให้เป็นจุลภายในพริบตา จากคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนานี้ก็จะเห็นได้ว่าท้าวกุเวน หรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเทพที่สำคัญยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ที่มีหน้าที่คอยพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าท่านท้าวสักกะเทวราชเลย อีกตำนานหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่า ในชาติหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเดิมชื่อกุเวนพราหมณ์ ได้ทำบุญกุศลมากจนชาติต่อมาได้เป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์พระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร และทรงเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบัน และได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม และการที่พระเจ้าพิมพิสารถวายทานบ่อยๆจึงเป็นปัจจัยให้มีทิพยสมบัติมากมาย เมื่อได้เป็นเทวดาก็ทรงมีอำนาจมาก สารานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานเล่มที่3กล่าวถึงท้าวกุเวนหรือว่าท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า ท้าวกุเวนเป็นพญายักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ มียักษ์และคุยหกะคุยหกะคือยักษ์ผู้เฝ้าขุมทรัพย์เป็นบริวาร ท้าวกุเวนนั้นบางทีก็เรียกว่าท้าววะไวสรวรรณหรือว่าท้าวเวสสุวรรณ ภาษาทมิฬเรียกท้าวกุเวนว่ากุเปรัน ท้าวกุเวนมีรูปร่างพิการผิวขาวมีฟัน8ซี่และมีขา3ขา ภาพท้าวเวสสุวรรณจึงมักจะเขียนท่ายืนถือไม้กระบองยาวอยู่หว่างขา ซึ่งมีเรื่องราวอยู่ในรามเกียรติ์ว่าท้าวกุเวนเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ แต่ไปนับถือท้าวมหาพรหมผู้เป็นเทวดาเพราะว่าปรารถนาจะบำเพ็ญบารมี ก็ทำให้ผิดใจกับพ่อซึ่งอยู่ในตระกูลยักษ์ โดยท้าวมหาพรหมทรงโปรดปรานท้าวกุเวนก็ประทานบุษบกให้เพื่อให้ล่องลอยไปไหนมาไหนได้ตามใจปรารถนา ก่อนที่ทศกัณฐ์จะไปแย่งบุษบก ของท้าวกุเวนผู้เป็นพี่ที่พระมหาพรหมประทานให้ไป แล้วก็ยึดกรุงลงกาที่ท้าวกุเวนปกครองอยู่มาได้สำเร็จ ท้าวมหาพรหมจึงสร้างนคร ใหม่ ให้ท้าวกุเวนชื่อว่าอาลากา ท้าวกุเวนนี้สถิตอยู่บนยอดเขายุคนธรอีสานราชธานี มีสระโกธานีใหญ่1สระชื่อธรณีกว้าง50โยชน์ ในน้ำดารดาษไปด้วยปทุมชาติและคลาคล่ำไปด้วยหมู่สัตว์น้ำต่างพันธุ์ ขอบสระมีมณฑปชื่อภัคลวดีกว้างใหญ่12โยชน์สำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ปกคลุมด้วยเครือเถาภัควดีละดาวันซึ่งมีดอกออกสะพรั่ง สถานที่นี้เป็นสโมสรสถานของเหล่ายักษ์บริวาร แล้วก็ยังมีนครสำหรับเป็นที่แปรเทพยสถานอีก10แห่ง ท้าวกุเวนมียักษ์เป็นเสนาบดี32ตน ยักษ์รักษาพระนคร12ตนยักษ์เฝ้าประตูนิเวศ12ตนและยักษ์ที่เป็นทาส9ตน นอกจากนี้ยังกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณมีกายสีเขียวสันฐานสูง2 คาวุตคือประมาณ200เส้น มีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะช้างม้ารถ บางทีก็ปราสาท อาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้วประพานหอกทอง ตามตำนานของพราหมณ์กล่าวถึงประวัติของท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า ทรงเป็นโอรสของพระวิสระวิสุมณี กับนางอินทาวิกา แต่ว่าในมหาภารตะว่าเป็นโอรสของพระปุลัต เหตุที่ท้าวกุเวรใฝ่ใจกับท้าวมหาพรหมจนเป็นเหตุทำให้พระบิดาโกรธ ก็แบ่งภาคเป็น พระวิศวรัตหรือว่ามีนามหนึ่งว่า ลัสเตียน ท้าวลัสเตียนมีนางนิสาบุตรีท้าวสุมาลีเป็นชายา มีโอรสด้วยกันก็คือทศกัณฐ์กุมภกันพิเภกและนางสมณขา ดังนั้นท้าวกุเวนจึงเป็นพี่ชายต่างมารดาแต่ร่วมบิดาเดียวกับทศกัณฐ์ เหตุที่ท้าวกุเวนผิดใจกับผู้เป็นพ่อก็เพราะไปฝักใฝ่ท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นเทวดา ทำให้ผู้เป็นพ่อโกรธเพราะถือว่า ยักษ์เป็นเทวดา ที่มีศักดิ์ ไม่ควรจะไปยุ่งกับเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ชั้นสูงกว่า เห็นคนอื่นดีกว่าพ่อของตน ก็เลยแบ่งภาคออกไปมีครอบครัวใหม่เหตุที่ท้าวกุเวนมีใจฝักใฝ่กับท่านท้าวมหาพรหมนั้นเป็นเพราะ ท้าวกุเวนต้องการบำเพ็ญตบะบารมีหรือสร้างสมความดีด้วยการเข้าฌานและบำเพ็ญทุกขกิริยานานนับปี จนท่านท้าวมหาพรหมโปรดปราน ประทานบุษบกให้ อันบุษบกนี้หากใครได้ขึ้นไปแล้วสามารถล่องลอยไปไหนมาไหนได้ตามต้องการ เดิมทีนั้นท้าวกุเวนเป็นผู้ครอบครองกรุงลงกา ซึ่งมีพระวิศวกรรมเป็นผู้สร้างให้ แต่นางนิสาได้ยุยงให้ทศกัณฐ์ชิงกรุงลงกามาจากท้าวกุเวน ทั้งยังชิงเอาบุษบกซึ่งพระพรหมประทานให้ท้าวกุเวนมาด้วย บุษบกนี้สามารถลอยไปไหนมาไหนได้ดังใจนึกแต่มีข้อห้ามไม่ให้หญิง ที่ถูกสังวาสจากชาย3คนนั่ง ซึ่งต่อมานางมณโฑได้มานั่ง บนบุษบกจึงทำให้บุษบกไม่สามารถจะลอยไปไหนมาไหนได้อีกเลย เพราะนางมณโฑเดิมเป็นนางฟ้าที่พระอิศวรประทานให้กับทศกัณฐ์ เหตุที่ต้องกลายมาเป็นหญิงสามผัวก็เนื่องจากครั้งที่ทศกัณฐ์ได้รับตัวนางมณโฑจากพระอิศวรมาแล้ว ก็อุ้มพานางเหาะกลับมายังกรุงลงกาโดยได้เหาะข้ามเมืองขีดขินซึ่งมีพาลีเป็นเจ้าเมือง ทำให้พาลีโกรธที่ทศกัณฐ์อุ้มหญิงสาว เหาะข้ามหัวโดยไม่เกรงใจ จึงเหาะขึ้นไปรบกับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์สู้ไม่ได้ เพราะพาลีได้รับพรจากพระอิศวรว่าหากรบกับผู้ใดศัตรูผู้นั้นกำลังจะลดลงครึ่งหนึ่ง ทำให้ทศกัณฐ์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ก็ถูกพาลีแย่งชิงเอานางมณโฑไปเป็นมเหสี ต่อมาเมื่อพาลีคืนนางมณโฑให้กับทศกัณฐ์แล้ว ตอนที่หุงน้ำทิพย์ หนุมานได้เข้าไปทำลายพิธีโดยปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์ แล้วก็ได้ร่วมสังวาสกับนางมณโฑ นางมณโฑจึงเป็นหญิงที่ผ่านการสังวาสจากชายมาถึง3คนคือพาลีทศกัณฐ์และหนุมาน เมื่อทศกัณฐ์ให้นางมณโฑขึ้นนั่งบุษบกนี้ จึงทำให้บุษบกไม่สามารถจะลอยไปไหนมาไหนตามต้องการเหมือนเก่า ครั้นเมื่อท้าวกุเวรต้องเสียกรุงลงกาไปแล้วท้าวมหาพรหมก็สร้างเมืองให้ใหม่ชื่ออาลากา อันตั้งอยู่ที่เขาหิมาลัยมีสวนชื่อเจตรสอยู่บนเขามันทรคีรี อันเป็นกิ่งแห่งเขาพระสุเมรุ บ้างก็ว่าท้าวกุเวนอยู่ที่เขาไกรลาศซึ่งพระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างให้ ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ที่ใจบุญ อีกทั้งยังให้ความเคารพนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยพุทธกาลกล่าวว่ามีพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ออกเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาโมกขธรรม มีพระภิกษุบางรูป ที่ยังไม่ได้สำเร็จอภิญญามักจะโดนบรรดาภูตผีปีศาจหลอกหลอนไม่เป็นอันได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์คือการเจริญสมาธิกรรมฐานเพื่อชำระจิตใจได้อย่างเต็มที่ ท่านท้าวเวสสุวรรณจึงได้เสด็จลงมาจากเทวโลกเพื่อมากราบนมัสการ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งถวายมนต์พันยักษ์ไว้ให้ เพื่อเป็นมนต์ป้องกันเวลาพระภิกษุสามเณรที่ออกเดินธุดงค์ตามป่าเขา ถูกบรรดาภูตผีปีศาจยักษ์เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหลอกหลอน ซึ่งมนต์พันยักษ์บทนี้ยังนำมาใช้สวดกันอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ โดยทุกวัดมักจะจัดให้มีการสวดพันยักษ์นี้ขึ้นแล้วก็ทำเป็นพิธีการยิ่งใหญ่ เชื่อกันว่าใครที่ถูกของถูกคุณหรือโดนผีเจ้าเข้าสิง เมื่อเข้าไปในบริเวณพิธีสวดพันยักษ์ สิ่งอัปมงคลต่างๆที่มีอยู่ในตัวก็จะหมด ไปด้วยมนต์พันยักษ์อันวิเศษบทนี้ครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย สัญลักษณ์แห่งมหาเศรษฐี ในหนังสือเทวกำเนิดของพญาสัจจาภิรมย์ระบุชื่อ ท้าวเวสสุวรรณที่ล้วนมุ่งหมายทางมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์อาทิเช่นท้าวรัตนคันผู้มีเพชรเต็มพุง ท้าวกุเวนธนบดีผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ ท้าวธเนศวรเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ องค์อิชาวสุผู้มั่งมีได้ตามใจ ท้าวเวสสุวรรณคือยิ่งด้วยทอง แม้แต่ชาวจีนก็ยกย่ององค์ท้าวเวสสุวรรณว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย ในนามของชัยสิงเอี้ยะ ซึ่งมีบูชากันทุกบ้านร่ำรวยทุกคนขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแก้เสนียดอัปมงคลคุณไสยต่างๆหากท่านผู้ใดบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยความเคารพศรัทธา จะประสบแต่ความโชคดีมีทรัพย์ตลอดจนพ้นภัยจากบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลาย ในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วงเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวไพศพมหาราช และได้พรรณนาถึงการแต่งองค์ไว้ว่า ท้าวไพศพมหาราชเป็นพญาแก่ฝูงยักษ์และเทพยดาทั้งหลายฝ่ายทิศอุดร ถึงกำแพงจักรวาลเบื้องอุดรทิศพระสุเมรุราชและเครื่องประดับตัวและบริวารทั้งหลาย เป็นทองเนื้อสุกฝูงยักษ์ทั้งหลายนั้นบ้างก็ถือค้อนถือสากและจามจุรีเทียน มีทองคำไม่รู้กี่ร้อยล้าน และฝูงยักษ์นั้นมีหน้าตาอันพึงกลัว และท้าวไพศพ ขึ้นม้าเหลืองตัวหนึ่งดูงามดั่งทอง จากคำพรรณนาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวไพศพนั้นร่ำรวยมหาศาลมีทองคำมากมายไม่รู้กี่ร้อยล้าน ทั้งยังมีเครื่องประดับเป็นทองคำบริวารก็ถือค้อนทองสากทองทรงม้าสีทอง ฝ่ายพุทธศาสนามีปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎกมหานิทานสูตรมหาวรรคกล่าวไว้ว่า ดินแดนที่ประทับของท้าวเวสสุวรรณนั้นชื่ออลกะมันทาราชธานี เป็นนครเทพเจ้าที่งดงามรุ่งเรืองมาก โดยท้าวเวสสุวรรณเทวราชโลกบาลองค์นี้ เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน และเมื่อพระมหาโมคคัลลานะเดินทางขึ้นมาเยี่ยมเยียนพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชณมหาปราสาทไพชยนต์ ท้าวเวสสุวรรณพระองค์นี้ก็ได้เสด็จเข้าร่วมให้การต้อนรับด้วย ส่วนพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ หลังจากที่เสด็จสวรรคตเนื่องจากการทารุณกรรมของพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นราชโอรส ที่เข้ายึดอำนาจ พระองค์ก็ได้มาอุบัติในโลกสวรรค์เป็นพญายักษ์เสนาบดีตนหนึ่งของท่านท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ศิลาจารึกสมัยกรุงศรีอยุธยากล่าวว่า ท้าวเวสสุวรรณมีปราสาทช้างเรืองอารามด้วยแสงแก้วอยู่เหนือยอดเขายุคนธร มียักษ์เฝ้าประตูวังและยักษ์เสนาบดีอยู่หลายตนมีร่างทิพย์ม้าทิพย์ราชรถทิพย์และบุษบกทิพย์ มีศักดิ์เป็นใหญ่แก่ฝูงยักษ์ทั้งหลาย9ตนมีบริวารที่เรียกกันว่ายักษ์ครัตติกะ ซึ่งมีหน้าที่สืบข่าว และตรวจตราเหตุการณ์ต่างๆรวม12ตนแล้วก็ยังมียักษ์ที่สำคัญเป็นเสนาบดียักษ์อีก28นายที่คอยรับใช้ ดังจะเห็นว่าท้าวเวสสุวรรณมีกำเนิดมาจากหลายตำนาน แม้กระทั่งในลัทธิของจีนฝ่ายมหายานว่า ท้าวโลกบาลทิศอุดรมีชื่อว่าโตบุญเป็นขุนแห่งยักษ์ มีพวกยักษ์บริวารมีกายสีดำถือดวงแก้วและงู ทางทิเบตมีกายสีทองคำถือธงและพังพร ทางญี่ปุ่นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนามว่าพิสมอน ถือแก้วมณีทวนและธงนะอันนี้เป็นเพียงประวัติย่อๆของท้าวเวสสุวรรณ เพื่อชี้ให้เห็นว่าท่านมีความสำคัญมากเพียงใด โบราณอาจารย์จึงได้จัดสร้างรูปไว้เคารพบูชามาตั้งพันกว่าปีแล้ว โดยสรุปแล้วท้าวเวสสุวรรณถือเป็นเทพเจ้าที่สำคัญยิ่ง เป็นที่เคารพนับถือในหลายต่อหลายประเทศรวมทั้งในไทยเราเองก็นับถือเทพเจ้าองค์นี้มาก ในฐานะผู้คุ้มครองให้ปลอดภัยจากวิญญาณร้าย ดังเราจะเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์มักจะทำผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเป็นผืนสีแดงติดไว้ตามประตู เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ คติความเชื่อเนี่ยถือว่าเก่าแก่แล้วก็เป็นที่คุ้นตาที่สุด หรืออย่างพิธีสวดพันยักษ์ก็ใช้พระคาถาพันยักษ์หรือว่าบทวิปัสสินี้ เป็นพระคาถาที่ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท่านโดยมีท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้านำมามอบให้พระพุทธเจ้า ปัจจุบัน เราก็ยังสามารถพบเห็นการสวดพันยักษ์ได้อยู่แล้วก็จะเห็นรูปท้าวเวสสุวรรณเด่นเป็นสง่าเสมอในพิธีสวดพันยักษ์นี้ เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เด็ดขาดในการลงโทษภูตผีปีศาจทั้งหลาย จึงเป็น ที่ศรัทธาเชื่อมั่น ว่าท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นเทพเจ้าที่มีคุณ ในการทำลายล้างสิ่งอัปมงคล ทั้งกันทั้งแก้เรื่องผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายได้ แล้วก็ยังให้คุณเรื่องโภคทรัพย์อีกประการหนึ่งด้วยครับ ทีนี้มาพูดถึงการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ หากท่านมีปัญหาในการใช้ชีวิตซึ่งมีความติดขัดในหลายประการไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร แก้ไขด้วยตัวเองแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินโชคลาภ ก็ขอแนะนำให้ท่าน ไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณ โดยวิธีนี้หรือว่าจุดธูปกลางแจ้งหันหน้าไปทางทิศเหนือเตรียมธูปหอมมา9ดอก กุหลาบแดง9ดอกหรือว่าพวงมาลัยก็ควรจะเป็นดาวเรืองหรือว่ากุหลาบ1พวง จุดธูปหอมและพนมมือสวดพระคาถาท้าวเวสสุวรรณ